สวัสดีท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กันในเกม Grow a Garden และก็ตอนนี้ Grow a Garden มีอัปเดตนะครับ เป็นอัปเดตฟอสซิลอัปเดตยุคดึกดำบรรพ์เนี่ย คืออัปเดตนี้มันก็จะเพิ่มเกี่ยวกับพวกไดโนเสาร์แล้วก็ไอ้พวกต้นไม้ดึกดำบรรพ์อะไรพวกนี้เข้ามานะ แล้วก็อัปเดตนี้เนี่ยเป็นอัปเดตที่น่าสนใจมากนะ เพราะว่าอัปเดตนี้เขาเพิ่มเจ้าต้น blossom อันใหม่เข้ามานะครับ เป็นต้น blossom กระดูกคือมันจะชื่อว่า Bone Blossom นะ คือข้อมูลในวิกิตอนนี้เนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงของวันที่ 6 เดือน 7 นะ คือต้นมันเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเป็นต้นไม้ที่มีเนื้อติดกระดูกอยู่ข้างบน ก็คล้ายๆกับ Candy Blossom แต่แค่มันจะดูแบบ ดิบเถื่อนหน่อย แล้วก็ราคา base walk ค่อนข้างที่จะ what the fuck มากๆเลยอะ คือไม่รู้ว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรในอนาคตหรือเปล่า แต่ว่าตอนนี้คือ base walk คือค่อนข้างที่จะ what the fuck จริงๆอะคือตั้ง 175,000อะก็คงต้องดูไปเรื่อยๆแหละ เพราะว่าต้นนี้มันเพิ่งมานะ ข้อมูลมันก็อาจจะยังไม่คงที่เท่าไหร่ แล้วก็สิ่งที่ดีแบบมาก ๆเลยอ่ะก็คือ เราไม่ต้องสุ่มนะ คือเราแค่ทำ quest อะไรพวกเนี้ย แล้วก็สามารถได้เจ้าต้น Bone Blossom มาแล้วอ่ะ คือโคตรดีเลยอ่ะ เราไม่ต้องไปสุ่มหา 0.5%อะไรแล้วอ่ะ เหมือนกับไอ้ต้นเนี้ยต้นฟอสซิลอ่ะ ไม่รู้ต้นอะไร แต่เห็นเป็นต้นฟอสซิลอะไรสักอย่างแหละ คือขอแค่เราทำ quest เนี่ยเราก็ได้มาแล้วต้น Bone Blossom และ quest เนี่ยมันจะรีทุกๆ 5 ชั่วโมง แล้วก็ผมทำ quest เสร็จไปแล้ว4 quest แล้ว quest ที่ 5 ผมต้องทำให้หมาโตจนถึงอายุ 10 ปี ซึ่งตอนนี้มันเท่าไหร่ละ ตอนนี้ 9 ปีก็ใกล้จะครบ 10 ปีแล้ว แล้วก็นี่เลยเครื่องสกัด DNA ไม่รู้เป็นเครื่องอะไร แต่ผมเรียกมันว่าเครื่องสกัด DNA นะ ก็คือเครื่องนี้มันจะเป็นเครื่อง trade เพชรนะ ก็คือให้เราเอาสัตว์เลี้ยงอะไรก็ได้ไปยัดลงไปในเครื่องนี้แล้วมันจะออกมาเป็นไดโนเสาร์ ยิ่งสัตว์เลี้ยง tier สูงๆเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ของที่ดียิ่งขึ้น ไม่รู้ว่าเป็นโอกาสได้ของดีหรือว่าได้ของดีเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน ไหนดูซิว่าผมมีตัวอะไรให้ย่อยบ้าง ผมว่าเอามอสไปสกัดดีไหม แต่ผมลองไปเช็คดูก่อนว่ามอสมันระดับอะไร น่าจะ Legendary มั้งไม่แน่ใจเหมือนกัน โอเค มอสเป็นตัวระดับ Legendary นะ ก็เดี๋ยวเอาไปย่อยเลยแล้วกัน ก็ไอตัวมอสเนี่ยผมไม่ได้ใช้นะ ไปย่อยไปก็ไม่น่าเสียหายอะไร พอเราอยากจะย่อยเนี่ยเราก็มาคุยกับเขานี้เลยนะ แล้วก็ take กับเพชรไป เราก็จะใช้เวลา1ชั่วโมงในการย่อยนะ คือบางทีมันก็จะได้มาเป็นสัตว์ไดโนเสาร์เลย หรือบางทีก็จะได้มาเป็นไข่ หรือบางทีถ้าโชคดีก็อาจจะได้ไข่มา2อันเลย อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งแต่ตอนนี้ผมกำลังฟักไข่อยู่นะ มันก็ใช้เวลา4ชั่วโมงในการฟักไข่1ฟอง ก็ค่อนข้างนานนะ มันก็นานประมาณ Mythical Egg นี่แหละ แล้วก็ใน quest นั้นนะผมทำเสร็จไปอันนึง คือผมได้ไอ้เจ้าภูเขาไฟมาด้วยนะ อยู่ไหนวะ นี่ไง นี่แหละนะ เป็นของตกแต่งอันใหม่แนวแบบภูเขาไฟ มันก็เอาไว้ตกแต่งสวยๆนะ แต่ว่าสำหรับสวนของผมผมว่ามันไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เลยฮะ คือถ้าบ้านคุณแต่งแนวแบบยุคดึกดำบรรพ์เนี่ยมันก็อาจจะเข้านะไอ้เจ้าภูเขาไฟเนี่ยแต่บ้านผมมันไม่ไง บ้านผมมันตกแต่งแนวชายหาดธีมฤดูร้อน ก็เก็บไว้แล้วกัน มันเป็นของ limited นะ อ๋อแล้วก็ไอ้กล่องอันนี้ผมเปิดหน่อยดีกว่าว่าจะได้อะไร ปั๊บ โอ้ ถามจริงได้รถจากไอเรื่อง Flintstone มา ยาปะดาบะดู โอ้โหคือใช่เลยอ่ะไออย่างเงี้ยยาปะดาบะดู ขับเคลื่อนด้วยแรงตีนแต่จริงมันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะแต่ว่าก็อย่างว่ามันไม่เข้ากับสวนผมอ่ะมันเป็นของยุคดึกดำบรรพ์อ่ะอ๋อแล้วก็ดูเหมือนว่าน้องหมาของผมมันจะอายุครบ10 ปีแล้ว quest เสร็จแล้วได้ไข่มา1ฟองกดรับไปเลย ปั๊บ แล้วก็ดูเหมือนว่าผมจะต้องทำเพิ่มอีก1 quest เพื่อที่ผมจะได้ไอ้เจ้า ที่สุ่มเมล็ดอีก3ชิ้นถ้าไอ้การสันนิษฐานขี้โม้ผมเป็นจริงเนี่ย ก็คือไอ้ของรางวัล1อันเนี่ยเราต้องใช้แต้ม3แต้มนะแล้วก็คือไอ้ตรงเนี้ยคือ3แต้ม6แต้ม9แต้มถ้าเป็นไอ้เจ้า Bone Blossom เนี่ยเราก็ต้องใช้21แต้มถ้าหากว่าเราต้องใช้21แต้มเนี่ยก็เท่ากับว่าเราต้องหาร3ก่อนแล้วเท่ากับว่าเราจะต้องให้ quest มันรีถึง7รอบและการจะรี7รอบเนี่ยเราต้องคูณกับ5ชั่วโมงอีก ก็คือเราจะต้องทำ quest 35ชั่วโมงเราเล่น35ชั่วโมงติดกันอ่ะก็อาจจะไม่ติดกันก็ได้แค่แบบภายใน35ชั่วโมงเนี่ยคุณต้องเล่นให้ครบทุกๆ5ชั่วโมงทุกๆ quest แล้วถ้าเราเอาไปหารกัน1วันก็ หารไป24ชั่วโมงประมาณ1วันกว่าๆถ้าคุณเล่นแบบทั้งวันเลยอ่ะอันนี้แค่การสันนิษฐานของผมนะคือข้อมูลในวิกิตอนนี้มันยังไม่มีการยืนยันนะว่าการที่เราจะได้ Bone Blossom เนี่ยต้องใช้กี่แต้มอันนี้คือแบบสันนิษฐานขี้โม้เอาอย่างเดียวเลยใน1อาทิตย์หรือ1 phase ก็น่าจะได้สักประมาณ2เมล็ดมั้ง2เมล็ดหรือ3เมล็ดเนี่ยแหละถ้าคุณเล่นแบบทั้งวันแบบไม่หลับไม่นอนไม่อะไรเลย ไม่แน่ใจว่าอีเวนต์เนี้ยมันจะมี3 phase หรือเปล่าเหมือนกับไออีเวนต์ก่อนๆนะที่เป็นอีเวนต์พวกพระจันทร์อีเวนต์พวกผึ้งอะไรเงี้ยมันจะมี3 phase ยกเว้นอีเวนต์ Harvest อ่ะมันมีแค่2 phase เพราะว่าคนไม่ชอบกันเยอะนะถ้าไออีเวนต์นี้มี3 phase แล้วก็มีเวลาให้เก็บเมล็ดนี่ค่อนข้างนานนะอ๋อแล้วก็ตอนที่ผมได้ไอที่สุ่มมานะผมได้ไอเจ้าเมล็ดนี่มาด้วยนะเป็น Dino Shroom ผมไม่แน่ใจว่าเป็นต้นอะไรแต่ก็จะมาลองปลูกตอนนี้เนี่ยแหละ ไม่รู้ว่าเป็นต้นยังไงคือเก็บแล้วเก็บเลยออกผลเดียวหรือออกหลายผลถ้าออกผลเดียวราคาก็น่าจะดีอยู่ละมั้งต้นมันคล้ายๆเห็ดเลยแฮะ ไม่รู้ว่ามันเป็นพืชตระกูลเห็ดหรือเปล่าแต่มันเป็นชูมมันก็น่าจะเป็นเห็ดละมั้ง แล้วคือต้นค่อนข้างที่จะเล็กเลยนะไม่รู้ว่าเป็นไซส์ปกติหรือว่าเป็นไซส์ขนาดใหญ่ของมันแล้วคือสวนของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะเละมากเลยนะข้างหลังเนี่ยคือข้างหน้าเนี่ยมันก็อาจจะดูสวยนะเป็นแบบชายหาดเป็นบ้านพักอะไรเงี้ยแต่พอมาดูข้างหลังนี่คืออะไรวะเนี่ย honeysuckle elephant ear ผลล่มอะไรโอ้เต็มไปหมดเลยอ่ะต้น Dino Shroom ก็โตแล้วเหมือนว่าจะต้องรอให้มันออกผลแฮะ แล้วก็มันมาเป็นแง่งอย่างนี้ด้วยแสดงว่าน่าจะเป็นแบบผลเดียวไหมถ้ามันมาแค่แง่งอย่างเงี้ยแสดงว่าอาจจะมาเป็นแบบผลเดียวโว้ โอ้ยโตเหรอ อ๋อยัง แหมผมขอลองส่องหน่อย ปั๊บ เท่าไหร่อ่ะ100,000อุ้ยใช้ได้เนี่ยเฮ้ยทำไปเล่นราคาดีนะ แต่ว่าผลมันดูใหญ่กว่าต้นของมันอีกอะผมต้องลองเก็บ2ต้นดูก่อนแล้วค่อยเอามาเทียบราคาอีกทีเราจะตัดสินจากผลเดียวไม่ได้เราต้องตัดสินจากหลายๆผลแล้วก็ผมติดปัญหาอย่างหนึ่งนะไอ้เจ้านกทูแคนเนี่ยคือถ้าเราไม่ได้ไปหาข้อมูลหรือว่าไปดู spoil อะไรมาเราแทบดูไม่ออกเลยนะว่าไอ้ผลไม้อันไหนบ้างอะที่มันเป็นผลไม้ฤดูร้อนอะอย่างเช่นไอ้ honeysuckle เนี่ยผมนึกไม่ถึงเลยนะว่ามันเป็นผลไม้ฤดูร้อนอะมันดูไม่ออกเลยอะส่วนไอ้เจ้าผลหูช้างเนี่ยผมไปลองใช้กับโทแคนแล้วนะคือมันก็ไม่ได้เพิ่มอะไรใหญ่ขนาดนั้นอ่ะผมว่าใช้ Moon Cat เอาจะดีกว่าคือผลไม้บางอันมันก็แบบ เหมือนจะเป็นผลไม้ฤดูร้อนนะแต่มันก็ดันไม่ใช่อะผมก็งงเหมือนกันว่ามันทำงานยังไงกันแน่วะคือเข้ามาในอัปเดตฤดูร้อนแต่ดันไม่ใช่ผลไม้ฤดูร้อนผมงงเลยโอเคตอนนี้ไดโนชูมันก็มาเป็นแง่งนะนี่ อู้ผลใหญ่อะเนี่ยอันนี้เป็นผลมาตรฐานของมันไหมน่าจะผลมาตรฐานของมันแหละผมว่าเอาสัก3ต้นดีกว่า แล้วก็ค่อยเอาไปเทียบราคาดูเราจะได้หาค่าเฉลี่ยของมันได้ โอเคตอนนี้ไดโนก็ออกมาแง่งหนึ่งแล้วเดี๋ยวรดน้ำไปเลย รดน้ำไปน่าจะโตแล้ว อ๋อแล้วเหมือนว่าต้นนี้จะเป็นต้นเล็กแฮะ5 กิโลโอเคเดี๋ยวไปเทียบราคาดีกว่าว่ามันจะได้สักเท่าไหร่คือไอ้พวกนี้แบบธรรมดาหมดเลยนะไม่มีกลายพันธุ์อะไร เราเริ่มจาก5 กิโลก่อน เท่าไหร่ 89,000ใช้ได้นะ5 กิโล 89,000ต่อไป 6.3 กิโล 190,000ไม่ใช่ 190,000ราคา 109,000 6.1 กิโล ราคา 105,000 ผมว่าโอเคนะสำหรับต้นนี้เป็นแบบ Legendary อะราคาถือว่าโอเคเลยสำหรับผู้เล่นใหม่ราคาเฉลี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ 70,000 80,000 อะไรประมาณนั้นอะ แต่มาระดับ Legendary ผมว่าอาจจะราคาเฉลี่ยอาจจะอยู่ที่ 60,000 ใช่ไหมเพื่อความชัวร์ผมจะลอง search wiki ดูซิว่าราคาเท่าไหร่ราคา base อยู่ที่ 69,000 ผมว่าดีเลยนะ 69,000 เนี่ยมันเป็นแค่ระดับ Legendary แต่ว่าราคาแบบถือว่าดีมากๆเลยนะ 69,000 ผมแนะนำให้ปลูกเลยสำหรับใครที่เป็นผู้เล่นใหม่อ่ะ ราคาถือว่าดีเลยแถมต้นมันไม่รกด้วย แล้วก็กลับมาที่ quest ตรงนี้ผมต้องรออีก2 ชั่วโมงนะถึงจะรีน่าจะต้องเล่นอีกสักพักเลยแหละแล้วก็ไอ้ตรงนี้ก็เหลืออีกครึ่งชั่วโมงผมว่าตอนนี้คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ยผมว่า phase แรกก็น่าจะมีประมาณนี้แหละมั้งให้เราทำ quest เก็บแต้มแล้วก็สัตว์เลี้ยงมาย่อยไม่มีอะไรมากคือไม่ได้มีอีเวนต์บรรยากาศเหมือนพวกอันก่อนๆนะที่เป็นพวกอีเวนต์ตอนกลางคืนหรือว่าอีเวนต์ฝูงผึ้งอ่ะ มันไม่ได้มีนะแค่แบบเป็นร้านตรงนี้เลยอากาศที่พิเศษก็คงจะเป็น Sandstorm นี่แหละ พูดถึง Sandstorm ผมชอบอีเวนต์นี้มากเลยนะ คือไอ Sandstorm เนี่ยมันจะทำให้พืชเราติด sandy ใช่ปะแล้วพอพืชเราติด sandy แล้วเนี่ยถ้าหากว่าผลไม้ของเราเนี่ยมันเปียกฝนด้วยมันจะทำให้กลายพันธุ์ของเราเนี่ยมันติดเป็น clay ก็คือเป็นสถานะดินเหนียว แล้วพอมันเป็นติดสถานะดินเหนียวแล้วเนี่ยแล้วเราเอาไปทำ burn เนี่ยแป๊บนึงนะก็คือไอ้เจ้าสถานะของไหม้อะที่มันสามารถติดได้จากไอ้นกฮูกย่างอ่ะพอมันติด clay ใช่ไหมผมพ่นไปปุ๊บ แชะ มันก็จะกลายเป็นเซรามิกนะ หรือว่าถ้ามันติด sun-dried กับ clay เนี่ย มันก็จะสามารถเป็นเซรามิกได้เหมือนกันนะ แล้วก็พิเศษตัวนี้ของว่า sun-dried มันยังอยู่นะ มันไม่หาย มันดีมากๆนะที่ sun-dried ไม่หายอ่ะ เพราะว่า sun-dried มันบวก 85 แล้วก็เซรามิกเนี่ยมันบวก 30 เลยนะ ผมไม่แน่ใจว่า clay บวกเท่าไหร่ แต่น่าจะบวกไม่เยอะหรอกมั้ง อาจจะคูณ 5 อะไรเงี้ย เพราะว่ามันไม่ได้ติดยากขนาดนั้น แล้วก็ระหว่างที่ผมเล่นมาเนี่ย ผมได้ไอ้เจ้า raptor มาด้วยนะ เนี่ย raptor เนี่ย ความสามารถของมันก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะ มันค่อนข้างที่จะแปลกใหม่ดี นี่ความสามารถของมันเนี่ยก็คือมีโอกาส 2.29% ในตอนนี้นะ จะทำให้ผลไม้ที่เราเก็บเนี่ยมีโอกาสติดกลายพันธุ์ amber ก็คือต้องเก็บก่อนมันถึงจะติดกลายพันธุ์ ยิ่งผลไม้ rare เนี่ยมันจะยิ่งได้ยากขึ้น ก็อันนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แล้วก็ที่ดีอย่างหนึ่งเลยเนี่ยมันจะบวกความเร็วในการวิ่งของเรา 14% ตั้งแต่อายุ 2 ปีเลยนะ ถ้าปั้นไปเรื่อยๆก็น่าจะ 15% อ่ะ คือมันเร็วมากๆเลยนะ มันเร็วกว่าไอ้หนูเทาอีกอะไอ้หนูสีเทามันบวก 12%แต่ว่าเจ้า raptor เนี่ยมันบวกตั้ง 14% แต่ถ้าเราใส่สัก 8 ตัว โอ้โห เราวิ่งแบบ 2 เท่าเลยอะแบบอย่างนั้นอะ แต่ว่าน่าจะเร็วกว่าถ้าเรามีหลายตัว แล้วก็มีอีกตัวด้วยไอตัวนี้ผมได้มา 2 ตัวนะ อยู่ไหนวะ เป็นเจ้า ตัวอะไรสักอย่างแหละที่มีหลังเป็นหนาม มันชื่อว่าสเตโกซอรัสไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่า มีโอกาส 8.17% ที่ทำการ Copy ผลไม้ ยิ่ง rare ก็จะยิ่ง Copy ยาก ก็เหมือนกับมดเลยนะ ก็คือเราสามารถเอามาใช้แทนมดได้เลย แล้วก็บวกเพิ่มอีก 5%ให้กับผลไม้ที่เป็นพวกยุคดึกดำบรรพ์ไอตรงนี้น่าจะแปลว่ายุคดึกดำบรรพ์แหละ ก็ไอพวกผลไม้อย่างไอเจ้า Bone Blossom อะไรเงี้ย ก็น่าจะนับเป็นยุคดึกดำบรรพ์แหละ ก็เก็บไว้หน่อยก็ดีเวลาเราจะเอาไปเก็บเกี่ยวพวกพืชผล Bone Blossom ของเราเนี่ย ผมคิดว่าอัปเดตในเฟสแรกก็น่าจะมีประมาณนี้แหละแต่ว่าผมจบคลิปเลยดีกว่า ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้คงมีเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้ บ๊ายบายครับ